มากินตำมะฮุ่งกับแม่เพ็ญนะจ้าตำมะฮุ่งอีกแล้วตำมะละกออีกแล้ว เตรียมเครื่องแล้วพริกกระเทียมมะเขือเทศบักนาวจ้าตำพริกกระเทียมเลยจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อจ้าพี่น้องปองป่ายมากินตำมะฮุ่งกับแม่เพ็ญเด้อจ้าตำมะฮุ่งหรือว่าตำมะละกอชอบกระเด็นเสร็จแล้วจ้าตำพริกเสร็จแล้วใส่มะเขือเทศลงไปจ้ามะเขือเทศมะเขือเทศ
สามลูกละ
เรียนใส่ไปเลยเยอะๆใส่กี่ลูก
สี่แล้วมั้งเนี่ย
ไปมะนาวเป็นจะเอารสชาติอะไรเปรี้ยวหวานปะ
กลมกล่อมกลมกล่อมนะกลมกล่อมกลางกลางเค็มนัว
มะนาวลงไปเค็มนัว
ๆใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะ
เปลือกเราจะหอมจะได้หอมหอมว้าวดอกนี้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
กี่ช้อนอ่ะ
มันต้มไปแล้ว
คัน
แล้วแต่ชอบชอบหวานใส่ยากน้ำปลาตำมะฮุ่งอีกแล้วจ้าพี่น้องป้องปายพี่น้องป้องปายสุขุสุคนตำมะฮุ่งอีกแล้ว <laughs> ตำมะละกออีกแล้วใส่ปลาร้าลงไปจ้าปลาร้า
ไว้มีลมพร
แซ่บ แซ่บไหมใส่ปลาร้าลงไปใส่ปลาร้าปลาเด็กผงนัวผงพิเศษใส่หลายแซ่บหลายคลุกเคล้าก่อนดูมืดๆก็มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องมากินส้มตำกับแม่เพ็ญเด้อจ้าแซ่บๆจ้าตำบักหุ่งอีกแล้วจ้า
หมดละ
ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยเส้นมะฮุ่งจะหมดแล้วปะ
หมดแล้ว
กินหมดปะเนี่ย
อย่าให้เหลือ
วันนั้นเสียดายทิ้งอะเหลือวะเนี่ย
ไม่หมดเดี๋ยวไปกินต่อที่ห้องต่อ
โอ้
เดี๋ยวมานั่งกินในห้องต่อ
ยวกเลยจ้ะยวกเลยตำเลยตำเลย เบนชิมสิ เบนชิมสิเบน ใส่อะไรเพิ่ม
พอดีแล้ว
ตักมันก็
พอดีแล้ว
มันคืออันฝาด
แหมอยากกินเลยดิ
เป็นน้ำปลาแม่ อันนี้ใส่ แม่ชอบกิน
หนูไม่กิน
เบนไม่ชอบกินเคี่ยว
ประเทศไทยครับ
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วตำบักหุ่งแม่เพ็ญเสร็จแล้วจ้า จัดใส่จานกันเลยจ้า ตอนนี้ก็ทอดปลาอยู่จ้า เอามาเบิ่งปลากันเลยจ้า ทอดปลาสุกแล้วบ่ ยังไม่สุก กลับก่อน ปีนก่อน ปีนก่อน เข้าไปใหม่ 10 นาที ทำงานต่อ เสร็จแล้วจ้า ส้มตำแม่เพ็ญเสร็จแล้วจ้า ตำบักหุ่งแล้วก็เอียงแซลมอน แซลมอน
ท้องแซลมอน
ท้องมันมาเป็น มาแล้วจ้า มากินตำบักหุ่งกับแม่เพ็ญนะจ้า ตำบักหุ่งอีกแล้วจ้าพี่น้องป้องปาย มาจ้า มากินกับแม่เพ็ญแซ่บๆเลยจ้า แซ่บนัวๆ นัวแน่นอน มีขนมจีน มีผักกาด ผักกาดขาว ผักกาดอะไรไม่รู้ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่เพ็ญนะจ้า แซ่บๆจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ดึงออกมาเลย เอา มึงไม่กดเหรอ มึงไม่ดันเขา มึงดึงเนี่ยนะ มันก็พัง สุกปะ
สุกนะ งอเลย
ปลาช่อนแดดเดียวทอด ลองเอาที่อันจับไปเลย เหลืองใช้ได้ป่ะ
โอ้โห โดนมือ
น้ำมันเยอะ พอแล้ว พอแล้ว เหลืองแล้ว
นี่ก็สุกแล้ว มันแบบปุ๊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 บเลย
พอแล้ว สุกแล้ว
สุดยอด